Hi students ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆก็กลับมาพบกับครูยอดอีกครั้งนะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานชั้นป .5 ค่ะเด็กวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมี เนื้อหาสาระสำคัญอะไรมาบอกนักเรียนนั้น นักเรียนพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับเนื้อหาสาระในวันนี้นั้นนะคะ วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนไปสัมภาษณ์เพื่อนค่ะ โดยใช้ประโยคดังนี้นะคะ ประโยคแรก How many people in your family? ครอบครัวของคุณมีกี่คน Who are they? มีใครบ้าง What do they do? พวกเขามีอาชีพใด นักเรียนฟังทันไหมคะ คุณครูย้ำอีกทีค่ะ How many people in your family? ครอบครัวของคุณมีกี่คน Who are they? มีใครบ้าง What do they do? พวกเขามีอาชีพใด ค่ะ จากนั้นให้นำประโยค ให้นำเนื้อหาที่เราไปสัมภาษณ์เพื่อนนะคะ มาเขียนเป็นบรรยายเป็นประโยคดังนี้ค่ะ ให้เขียนชื่อเพื่อนนะคะ ตามด้วย has นะคะ แล้วก็เป็นตัวเลขสมาชิกในครอบครัวนะคะ และเป็นคำศัพท์สมาชิกในครอบครัวค่ะ แล้วก็ต่อด้วย they are แล้วก็ตามด้วยคำศัพท์อาชีพนั้น เช่น ถ้าเพื่อนนักเรียนชื่อว่าสมศรีใช่ไหมคะ has ใช่ไหมคะ ตามด้วย has นะคะ แล้วก็ three brother เขามีพี่ชายหรือน้องชายอยู่ 3 คนนั่นเองนะคะ ถ้าอย่างนักเรียน มีพี่หรือว่ามีพ่ออะไรนักเรียนก็เขียนบรรยายต่อไปได้เลย เช่น one I have เช่น สมชาย has father mother and brother อะไรอย่างนี้ได้เลยนะคะ and one brother two brother อย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็จากนั้นค่ะ they are พวกเขามีอาชีพนะคะ แล้วก็ต่อด้วยอาชีพได้เลยนะคะ ก็ไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะเขียนผิดหรือเขียนถูกนะคะ เดี๋ยวคุณครูก็จะบอกอีกทีนะคะ ถ้าใครเขียนผิดหรือเขียนถูกนะคะ อีตรงที่ คุณครูขีดเส้นใต้ไว้นะคะ ที่ตรงสมศรีนะคะ ก็ให้เปลี่ยนเป็นชื่อเพื่อนได้เลย เช่นบาร์บอร์ดอะไรเงี้ย ชื่อนักเรียน ชื่อเพื่อนนักเรียนเป็นอะไรนะคะ ต่อไปค่ะ ตรง they are นี้เราไปได้เลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยคำศัพท์อาชีพ ที่คนในสมาชิกครอบครัวของเพื่อนนักเรียนมีอาชีพนั้นนะคะ ค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ หลังจากเราได้ดูเนื้อหานะคะ แล้วก็ดูวิธีการทำใบงานไปแล้วนะคะ จากนั้นไปดูแบบฝึกกันจ้า ค่ะสำหรับแบบฝึกหัดที่ให้นักเรียนทำในวันนี้นะคะ จะอยู่ในแบบฝึก Say Hello หน้าที่ 16 ค่ะนักเรียนนะคะเขาจะมีตารางมาให้นะคะ มีตารางอยู่ 4 ช่องใช่ไหมคะ ตรง 1 2 3 4 5 นะคะ ให้นักเรียนเขียนชื่อเพื่อนลงไปค่ะ จากนั้น ช่องที่ 2 นะคะ ให้เขียนว่าเขามีสมาชิกครอบครัวคือใครบ้างนะคะ แล้วก็ช่องที่ 3 เป็นก็คือจำนวนสมาชิกในครอบครัวค่ะ และช่องที่ 4 นะคะ ก็จะเป็น อาชีพของครอบครัวของเพื่อนนักเรียนค่ะ แล้ว พอตอนที่ 2 นะคะ ก็ให้นักเรียนเขียนประโยคบอกเล่าตามตัวอย่างนะคะ ตามที่คุณครูแจ้งในสไลด์ก่อนหน้านะคะ ค่ะสำหรับรายงานนี้นะคะ ก็จะขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ให้นักเรียนทำให้เต็มที่นะคะ แล้วก็ทำงานสะสมไว้นะคะ แล้วก็ถ่ายลงได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพอสิ้นเทอมคุณครูก็จะขอดูงานแล้วก็เก็บงานอีกทีค่ะ บ๊ายบาย goodbye ค่ะ